ไปดูกิจกรรมของแสนสิริค่ะวันนี้มีการเปิดพื้นที่นะคะให้สำหรับเด็กๆในพื้นที่โครงการก่อสร้างของโครงการแสนสิริไปกันที่โครงการแสนสิริวันนี้ค่ะเขาผนึกกำลังร่วมกับยูนิเซฟแล้วก็พันธมิตรทางธุรกิจก่อสร้างนะคะเปิดพื้นที่สำหรับเด็กเพลินรู้เรียนเล่นรังสรรค์พื้นที่ว่างของโครงการก่อสร้างค่ะในพื้นที่ของดีคอนโดเพื่อเป็นการมอบความรู้แล้วก็เสริมทักษะให้แก่เด็กที่ขาดโอกาสเป็นการช่วยเหลือและก็พัฒนาเด็กในจังหวัดสงขลาให้เติบโตได้อย่างมีคุณภาพค่ะซึ่งวันนี้ก็มีคุณพีรศิลป์พันเพ็งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาไปร่วมพร้อมด้วยคุณอภิชาติจูตระกูลประธานอำนวยการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะคะก็บอกว่าโครงการนี้ค่ะเกิดขึ้นภายหลังจากที่แสนสิริได้เข้ามาพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยในจังหวัดสงขลาเพื่อให้ชาวสงขลาได้รับที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพและตรงกับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะในพื้นที่ของเด็กๆเพลินรู้เรียนเล่น Child Friendly Space เป็นโครงการที่เปิดพื้นที่สำหรับเด็กเพลินรู้เรียนเล่นค่ะให้เด็กๆในพื้นที่ของโครงการก่อสร้างค่ะได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมซึ่งสำหรับโครงการก่อสร้างดีคอนโดซึ่งเป็นบริษัทของแสนสิริที่ลงมาจัดทำคอนโดในพื้นที่นะคะก็มีเด็กๆลูกหลานของคนงานนั่นแหละค่ะมาอยู่อาศัยกันค่อนข้างเยอะซึ่งก็มีตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนกระทั่งถึง 4-5 ขวบค่ะซึ่งการเปิดพื้นที่ทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะก็จะทำให้เด็กๆได้มีพื้นที่ในการเล่นในการเรียนรู้ต่างๆซึ่งวันนี้ในส่วนของ Hi Cable TV เราก็ยังได้มีโอกาสนำเสื้อนะคะไปแจกให้กับเด็กๆได้ใส่เพื่อทำกิจกรรมในวันนี้กันด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมของโครงการ Child Friendly Space นี้นะคะจะเกิดขึ้นทุกพื้นที่ที่มีการก่อสร้างของโครงการแสนสิริทั่วประเทศค่ะแล้วก็ปีนี้จะมีเป้าหมายนะคะในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ย5โครงการด้วยกันซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆลูกหลานของคนงานในพื้นที่โครงการก่อสร้างโครงการคอนโดของแสนสิริได้มีพื้นที่ในการพัฒนาทักษะเรื่องของความรู้ความสามารถค่ะ